สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาพบกับพี่อ้อมอีกแล้วนะ
แล้วก็พี่เคนด้วยครับ
อ๋อพี่เคนปากเป็นไรอ่ะ
อ้าปากมากไม่ได้ครับเพิ่งไปถอนฟันคุดมาครับ
อ๋อผ่าตัดเลยไม่ใช่หรอผ่าตัดฟันคุดเลยอ่ะ
โอ้ เย็บไปถึงแก้มเลยนะครับตอนนี้อ้าปากไม่ได้ครับ
น่าสงสารจังเลย
แล้วทำไมเมื่อวานเราหายไปวันหนึ่งแล้วครับเนี่ย
อ๋อก็พี่เคนพูดไม่ไหวไง
ไปเคนไงเงือบ
ขอจิ้มแก้มทีหนึ่งได้ปะ
อย่าทำอย่างนั้นนะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว mod ของ Rainbow Friends นะคะ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Glitch นะคะ หรือว่าติดเชื้อ Glitch สีดำเนาะ ตัวแรกค่ะคือเจ้า White ค่ะ หรือว่าเจ้าสีขาว
โอ้โห ของหงุดหงิดด้วยอ่ะ
เอ้ยดูดิรูปร่างมันผิดรูปผิดร่างไปหมดเลยอ่ะ
ดูดิทำไมมันหัวหงุดหงิดด้วย
มันเดินกระตุกกระติกด้วยนะ
เฮ้ยดูดิอุ้ยไปกินคนชาวบ้านด้วย
อุ๊ยยืดแขนได้ เฮ้ยมันมีท่าโจมตียืดแขนได้ด้วยนะเจ้าตัวเนี้ย
อุ้ยโหดเกิน
พอติดเชื้อ Glitch สีดำแล้วเนี่ยมันยิ่งโหดขึ้นนะ ดูท่ามันเดินนี่อย่างกับพวกซอมบี้ยังไงอย่างนั้นเลยอะหรือว่าคืนแดงเดือดอะ
แต่อย่างนั้นเจอของโหดหน่อยนี่ไงลาเวเจอร์อ้าวทีเดียวตายเลยเหรอ
อ๋อทีเดียว ทีเดียวยังไม่ทันสู้เลย one turn kill เลยอะ
ไม่ทันมีเรื่องเลยอ่ะนั่นไงมาแล้วเอาเลยคุณโจรลุมเลย
อันนี้ก็ one turn kill เหมือนกันนะ
โอ้โหโดนตีหัวหน้าทิ่มเลยทีเดียว
โอ้ยแล้วใครจะสู้กับมันได้เนี่ย
โอ้ยดูตาดิตาโปนด้วยนะ
เอ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องให้ไปสู้กับ Warden แล้วล่ะพี่เคน
แต่ก่อนอื่นนะนี่แอบอยู่ในกล่องกันเอ้ยจังให้กับหาพี่เคนไม่เจอหรอกนะเบเบเบ
แอบอยู่ในกล่องก็ไม่รอดนะ มันตีกล่องแตกเลยนะ ตีทีเดียวเลยนะ
จริงนี่ เฮ้ยไม่น่าหรอกมั้ง
ไม่รู้ว่าจะมีกล่องไว้ทำหยังนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเขาลองใส่ดูบ้างนะ เวอร์ชันใหม่เนี่ย เราก็จะไม่ได้คลิกขวาแล้วใส่นะคะ ก็เป็นการใส่ที่หัวไปเลยเนาะ
อยู่ข้างนี้ครับอยู่ข้างนี้ <laughs> มาตีเลยครับชี้เป้าให้ครับอยู่ข้างนี้
ดูนี่ มันเป็นครีเอทีฟมันไม่ตีหรอก <laughs> โอ้ยเห็นแล้วหลอนน่ะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเจ้า pink นะคะ หรือว่าเจ้าสีชมพูค่ะ ลองดูหน้าตาของมันก่อนสิ
อุ้ยชมพูชมพูชมพูเมทัลลิกด้วยสีสวยจุงนี่แน่
ดูดิมันติดเชื้อ Glitch สีดำอ่ะ
โอ้โหเหมือนคนอ้วกเลย <laughs> ไหลเป็นนอกปากเลยนะ
ดูท่าทางมันคลุ้มคลั่งนะ ดูดิเหมือนมัน crazy ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยแต่ก็น่ารักอีกแบบวะเนี่ย
อ๋อดูดิดูปากมันกัน
นี่เลยเอาโจรมาเลยลุยเลย
อู้ อู้ดิเอ้ย มันกินพวกโจรอ่ะ กับลาเวเจอร์ทีเดียวเลยอ่ะกินคุณชาวบ้านใหญ่เลยดูดิ
โอ้โห ชาว บ้านก็ไม่เว้นนะเนี่ย
ไม่เว้นพี่เคนแม้แต่ปากพี่เคนยังไม่เว้นเลยดูดิ
น่าดี
<laughs> กลายเป็นคนพูดไม่ชัดไปเลย
ขอโทษนะครับทุกคนรำคาญพี่เคนไหมเนี่ย นี่เลยเอา Warden ไปลุยเลยคุณ Warden
เขาว่า Warden ก็ไม่รอดนะ เพราะว่าเจ้า pink เนี่ยเขาว่ามันน่าจะโหดนะ Rainbow Friends อ่ะ
นี่ไงตีหัวตีหัวเอา
ตีเชื้อกินแล้วโหด เฮ้ยตีสองทีตายเลยอ่ะ
โอ้ยสุดยอดอ่ะขนาด Warden นะเนี่ยสองทีตายเลยเหรอ
เสียดายนะมันไม่สู้กับชูชูชาวเนาะ เพราะว่าเราลองเอารถไฟชูชูชาวเนี่ยมาสู้นะ มันก็ไม่สนใจกันนะ ไม่เป็นไร ลองกับ Warden นี่แหละ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ก็คือเจ้าสีเหลืองหรือว่าเจ้า Yellow นะคะ เอ้ยดูหน้าตามหน่อยดิ เอ้ย เจ้าเป็ด Yellow ของเขา เอ้ยคอพับคออ่อนเลยอ่ะดูดิ
ทำไมมันหงิกอย่างนั้นน่ะ
ดูร่างกายของมันดีบิดเบี้ยวไปหมดเลยอ่ะ
น่าสงสารดูดิ
ดูท่าเดินของมันดีหงิกงอหมดเลยอ่ะ
โดนอ้ามโดนอพุงชนมาปะเนี่ย
โอ้ยใครไปบิดมันน่ะดูดิ
นี่ใน Warden เลยไหนลองดูดิ
เหมือนคนไปขยำร่างมันเลยอ่ะ
เอาเลยคุณ Warden จัดการเลยนี่ไงคำรามแล้ว
วอร์เดนไหวเปล่าในไหวเปล่าวอร์เดน
นี่ไงโจรเยอะนี่ไงกัดแล้วกัดแล้วอ้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงให้โอกาสวอร์เดนเขานิดนึง
ทำไมเขาไปตีนู่นน่ะ <laughs> มาแล้วคราวนี้แหละนี่ไงหันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Warden ลุยเลย
รอแป๊บรอแป๊บมาแล้วมาแล้วตามมาแล้วตามมา
มันหูมิกกี้เมาส์ดูดิ
<laughs> ทำไมหูเป็นมิกกี้เมาส์อย่างนั้นนะ
อ้าวเฮ้ย <laughs> นั่นกัดสองทีตายอีกแล้วอ่ะ
ใช่สองทีตายเขาบอกแล้ว
โอ้ยโหดเกิน
มันตีแรงโจมตีแรงแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นตัวสีฟ้านะคะหรือว่าเจ้าเทียนะคะ
โอ้ยตัวนี้สวย
นี่ดูรูปร่างของมันสักก่อนโอ้ยดูแขนกับขามันดิแขนไปทางขาไปทางหัวไปทางอ่ะอุ้ยดูท่าโจมตีมันยืดแขนได้ยาวเหมือนแม่นาคเลยอ่ะ
เฮ้ยปกติตัวนี้เขาจะยืนตรงนี่นะ
เอ้ยดูนี่
ดูดิตัวนี้หงิกงอใช่ป่ะ
เอ้ยทำไมแขนยาวแบบเนี้ย
ไอ้เจ้าคลิปที่โหดร้ายจุงเบย
อุ้ยจะสู้กับพาได้แล้ว
เอาแล้วเลยตีเลย
สองที่ตายเหมือนเดิมเป้าอ่ะ
นั่นไง
เฮ้ยสองที่ตายเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ
สองทีตายอีกแล้ว สงสัยแต่ละตัวเขาพลังโจมตีเท่าๆกันเลยนะเนี่ย
น่าจะใช่นะ
แต่เสียดายนะเขาไม่ตีกันเองนะมาสู้กันหน่อยนะ
นั่นน่ะดิถ้าเกิดมันตีกันเองก็จะมันกว่านี้นะต่อไปนะคะจะเป็นเจ้าเรดค่ะหรือว่าเจ้าสีแดงนะคะมาดูซิว่าเจ้าเพื่อนหลากสีสีแดงเนี่ยพอมันโดนติดเชื้อ glitch เนี่ยมันจะรูปร่างเป็นยังไงนะคะ
นี่ไงระดับหัวหน้ามาเอง
อ๋อ เฮ้ยหน้างอคอหักเลยดูดิ
<laughs> นี่เขาไม่ได้คอหักนะนี่เขาได้คอพับแล้ว
<laughs> หน้างอคอหักคอพับคออ่อน
<laughs> โอ้โหคอหันไปข้างหลังเนี่ยเอ้ยน่ากลัวยังกับผีแน่
ดูท่ามันเดินนี่มันบิดแขนตัวเองได้ด้วยนะ
เฮ้ยอะไรติดแขนเรามองแขนใหญ่เลย
เฮ้ยมันบิดหัวได้รอบเลยอะดูด
น่ากลัวอ้อมยังกับผีแน่สยองอ่ะ
ิ เพราะว่ามันกลายเป็นปีศาจไปแล้วไงล่ะอันนี้ติดเชื้อขั้นรุนแรงปะเนี่ยทำไมถึงเป็นขนาดนี้เนี่ย
แต่อย่างนั้นนั่งร้องใหม่นี่เลย Warden ไปจัดไป
เอา Warden เลยเหรอเอาจอนกันดีไหม
นี่ไงโจรด้วย
โอ้โห
โอ้โหดูดิตีโจรกระเด็นเลยอ่ะ
ทีเดียวทีเดียว
โอ้โหหัวเหม่งเลยทีเดียว
นี่คือ jump scare แล้วใช่เปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งดิโอ้โหยังกับบินมาเนี่ย
ไม่ต้อง jump scare เลยอ่ะตีทีเดียวตายแบบนี้ one turn kill อ่ะ
โหดเกินหมาแล้ว Warden คำรามแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วกับ Warden Warden ทำไม Warden ตัวมันดำอ่ะ
ซึก น่าดิสงสัยเหมือนกันนะ
มัน bug มั้ง <laughs> ฮะเดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยนี่ไงตีแล้วเฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ
ยังไม่ทันรู้เรื่องเลยตายซะละสองทีมองเท่งไปแล้วอ่ะ
โอ้ โหดเกิน
ฮัลโหลเอ้ยไม่น่ารีบตุยเลยมาถึงตัวต่อไปค่ะเจ้า Orange ค่ะไปดูโมเดลของมันดิว่าจะเป็นยังไงนะเอ้ยพี่เคน
ตัวอะไรเนี่ย
เจ้ากิ้งก่ายักษ์ของเขา
โอ้ยน่าสงสารน่าหงิกงอเลยอ่ะ
โอ้ยไอ้จิ้งเหลนยักษ์ของเขา
โดน10 ล้อชนนะมะเนี่ย
ไม่ใช่มันติดเชื้อ glitch
โอ้ยน่าสงสารใช้ดูปากมันดิ
โอ้ดูปากนี่เหมือนปากพี่เคนเลย
เฮ้ย <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นนะ
โอ้ย มันตีโจรเปล่าโอ้ยมันตีเหมือนกัน
โอ้ยดูดิเวลามันกัดอะหัวหมุน360 องศาดูดิ
โอ้ดูมันหน้าปากนี่
โอ้โหยังหลอนนะ
เหมือนกับว่าปากมันขากรรไกรอ่ะพับมาอีกข้างหนึ่งได้เลยอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัว
เฮ้ยไม่ยอมลงน้ำอ่ะเฮ้ยนี่มันตีไม่ถึงไม่ลงน้ำ
Warden มาแล้ว
เอาแล้วพอได้มาแล้วมันเห็นเปล่าโอ้ย
นี่ไงตุยหลังตุยหลังอ้าว
อุ้ยสองที่
โอ้โหดเกิน
โอ้ดูท่างาบมันดิพังงาบพังงาบเลยอ่ะ ทีนี้ก็มาถึงเจ้าตัวสีม่วงนะคะ ที่ชอบอยู่ในท่อเนาะหรือว่าเจ้าเพอร์เพอร์นะคะพอออกมาจากท่อแล้วเนี่ยติดเชื้อ Glitch ก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อขาชี้ฟ้าเลย
ทำไมแบบท่าบัลเล่แบบนั้นล่ะ
โอ้หงิกงอของจริง
<laughs> โอ้ดูนี่พี่เย็นเฮ้ยดูมันอ้าปากดี
ไม่มีอะไรหงิกงอเกินนี้อีกแล้ว
ไอ้ดูท่ามันเดินนี่โอ้
เอาแล้วเอาแล้วนุ้ยตีหัวเลย
ย เหมือน SCP เลยอ่ะนึกว่า SCP แล้วเนี่ย
น้องแม่มดสีจะสู้กับแม่มดไหม
มันไม่สนใจแม่มดน่ะ
เอาเหรอว่าแยกจุงเอา Warden ไป
ไปไปละให้สู้กับ Warden แล้วกันนะเอาเขามาติดข้างในแล้ว
มาแล้วมาแล้ว หาเรื่องแล้วนี่เลยคำราม
เอางี้เอางี้ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
อ้าว
อ้าว Warden ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนกรรมการ
Warden ออกมาแล้วออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> มาแล้วมาแล้วนี่นะตีหัวตีหัวโอ้โห
โอ้ยสองทีตายเหมือนกัน
ไม่เหลือ
เอ้ยคอมันหมุนได้รอบด้านเลยอ่ะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นเจ้าสีเขียวอ่อนนะคะหรือว่าเจ้าลามค่ะเจ้าสีเขียวมะนาวทำไมเปลี่ยนไปแบบเนี้ย เฮ้ยยังกับถั่วเขียวอ่ะ
เฮ้ยแต่สีเขาสวยนะ
เคยเห็นเปล่า Plants vs Zombies อ่ะ
ไอ้ถ้ามันยิงได้นี่เหมือนเลยดูหัวมันเนี่ย
เฮ้ยดูดิมันเหมือนผักติดเชื้อเลยเหมือนผักเป็นเชื้อโรคเลยใช่เหมือนต้นถั่วลันเตาติดเชื้อมันยังเดินไปถึงเหยื่อได้นะโหไวมากเลยอ่ะ
นี่กับต้นถั่วลันเตาอ่ะ แต่ตัวนี้ลายเขาสวยนะ
ไม่เห็นเจ้าสวยตัวเนี้ยเขาว่าตัวนี้มันแบบว่าอัปลักษณ์มากเลยพี่เคนเพราะว่ามันผิดรูปผิดร่างไปยิ่งกว่าเดิมอีกนะดูดิ
นี่ไง Warden มาแล้วลุยเลย
เอาแล้วให้ลองสู้กับ Warden ดิไอ้นี่ก็สองทีตายเหมือน้กันมั้งเนี่ย
เฮ คำรามแล้ว
เฮ้ย
fighting
อ้าว
อ้าว
ไปเอาหมูก่อนหมูมันเสียงดังกว่าเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs> Warden หูไม่ค่อยดีนะตัวเนี้ย
หูดีแล้วหูดีแล้วหูมันมิกกี้เมาส์เลย
มาแล้วมาแล้วเจอหูเป็นมิกกี้เมาส์เลย
เอาแล้วเอาแล้วพี่เคนเอาแล้วแล้วนะแล้วนะจะตีถึงว่าเอาไม่ถึงกันนี่โอ้โหทีเดียว
โอ้ยทีเดียวเลยเหรอ
ใช่ตัวเนี้ยทีเดียวเลย
อุ้ยโหดเกิน
แล้วก็ต่อไปค่ะอินิโก้ค่ะเจ้าอินิโก้เนี่ยเดี๋ยวดูรูปร่างมันอีกทีนะมันเปลี่ยนไปยังไงนะคะเฮ้ยเจ้าตัวสีน้ำเงิน
เอาเฮ้ย ปกติตัวนี้มันจะยืนสูงๆนี่นะโอ้ยหลังค่อมเลย
ตัวนี้มานะหลังค่อมมาแหละดูดิหัวเตี้ยอุ้มค่อมน่าดูเลย
อุ้ยถ้าทางเขาจะเจ็บตัวเลยเดี๋ยวจะคลิกกินเข้าไปเนี่ย
เอ้ยนี่ดูแขนขามันดิเอ้ยเหมือนกับว่าแขนมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาดูดิแขนมันชี้ฟ้านี่แหละเอ้ยมันแทะแขนตัวเอง เนี่ยมันแทะแขนตัวเองอะเห็นไหม
เฮ้ยจริงด้วยมันกินแขนตัวเองเข้าไปแล้วอ่ะ
ใช่มันกำลังกินแขนตัวเองอยู่
โอ้ยน่ากลัว
อะไรจะหิวโหยขนาดนั้นแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นเจ้ากรีนนะคะเอ้ยตัวนี้เขาชอบเจ้าสีเขียว
โอ้โห
โอ้
ดูแขนดิ
เอ้ยแขนมันพลิ้วเหมือนเดิมเลย
ยุกยือยุกยือเลยอ่ะ
เพียงแต่ว่าหัวกับคอมันนะบิดเบี้ยวแค่นั้นเอง
ไหนลองดูดิมันจะจับโจรกินยังไงอ่ะ
วินี่ไงนี่ไงตีเหมือนเดิมขวามามัม
นี่ไงคว้าไปแล้ว อือหือคว้าเข้าปากด้วย
หู หูรัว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 
แขนอย่างกับเส้นสปาเกตตี้
<laughs> นึกว่าเส้นใหญ่ <laughs> เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เลยอะ
<laughs> มาแล้ว Warden มีเรื่องแล้วนี่ไงเจอลูกเพ่หน่อยนี่เลยเฮ้ยหลายที่
อุ้ยยังได้หลายทีอยู่
หลายที่อยู่หลายที่อยู่
อ๋อเจ้าเขียวมันยังไม่ตีไง
นั่นไง <laughs> แต่หันไปตีว่าทีเดียวเลยนะ
ใช่หันไปตีนี่ทีเดียวจอดเลยนะ
เขียวบอกต่อให้ก่อนน่ะ
แล้วก็มาถึงตัวต่อไปค่ะตัวเอกของเราก็คือเจ้าบลูค่ะหรือว่าเจ้าสีน้ำเงินเนาะ
โอ้โหดูสิอย่างสวย
เฮ้ยเจ้าบลู
น้ำลายไหลเป็นกริดเลยอ่ะ
เอ้ยดูดิน้ำลายใหญ่ไม่พอนะ
เฮ้ยวิ่งเร็วด้วยนะ
เอ้ยมันเป็นเวอร์ชันบ้าคลั่งหรือเปล่าเนี่ย
มาแล้ว
ดูหัวนี่เอ้ยหัวกับแขนมันสะบัดใหญ่เลยอะสะบัดไปสะบัดมาใหญ่เลยอะ
ดมจักรแล้ตัวเองด้วยน่าเกลียดจุงเบย
ดูดิเหมือนมันกำลังควานหาอะไรอยู่ตลอดเวลาเลยแหละ
โอ้โห Warden ก็ไม่รอด
เอ้ยดูดิ
อีอ้ามดูดิตัวอะไรก็ไม่รู้มันดมจักรแล้ตัวเองด้วยอ่ะ
ใช่เหมือนมันก้มดมจักรแล้ตัวเองไงก็ไม่รู้อ่ะนี่เลยต่อไปเป็นเจ้าบลูนะคะอีกเวอร์ชันหนึ่ง
น่าเกลียดจุงเบย อ๋อหอ
อ๋อเวอร์ชัน Nightmare เหมือนจะเป็นเวอร์ชัน
อัปเกรดเหรอ น่าเกลียดจุง
Nightmare นะเพราะว่าแบบมันมีคล้ายๆกับขาแมงมุมอยู่ข้างหลังอ่ะ
ตากันเป็นกริดไปหมดแล้วดูดิ
เอ้ยดีมีเชื้อ Glitch ด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันได้ลูกน้องด้วย เห็นลูกน้องที่พื้นว่ะ
เห็นยังไงมันเรียก Glitch ออกมาด้วย
โอ้โหยังหลอนน่ะอย่าบอกนะว่าไอ้เจ้าตัวนั้นไปกัดคนอื่นทำให้คนอื่นเขาติดเชื้อ glitch กันหมดเนี่ย
เฮ้ยมันก็เป็นไปได้นะพี่เคนมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
แต่วอร์เดนไม่ทันติดเชื้อนะ
มันไปแพร่เชื้อให้พวกเหล่า Rainbow Friends นี่ไงล่ะปกติยังไม่เป็นแบบขั้น Glitch เนี่ยมันก็น่ากลัวอยู่แล้วนะเจ้าพวก Rainbow Friends เนี่ยต่อไปค่ะจะเป็นเจ้าตัวสีน้ำตาลนะคะหรือว่าเจ้า Brown นะคะเอ้ย
เฮ้ยเจ้าตัวนาย
ตอนแรกมันเหมือนปลาหมึกหรือแมงกะพรุนนี่แหละเราดูดิพอมันติดเชื้อ Glitch เนี่ยมันเหมือนก้อนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันเหมือน BBS มีแขนหรอก
เอ้ยดูดิแขนมันยืดได้ด้วยแต่ว่ามีแขนข้างเดียวนะเหมือนว่าแขนอีกข้างหนึ่งมันกุดไปแล้วอ่ะ
หรือมันกินแขนตัวเองเข้าไปอ่ะ
เอ้ยเหมือนเม่นแคระเลยเม่นแคระก็มันก็ชอบแทะเนื้อตัวเองนะ
วอร์เดนหนีไป
<laughs> วอร์เดนบอกว่าพร้อมบวกอยู่แล้ว
เอาแล้วนั่นไงนี่ไงตรงเป้าหมาย จิ๋วแต่แจ๋ว
มันเลยจะไปเหลืออะไรสองที่ก็มองเท่งเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยน่าจะโจมตีแรงเท่ากันนะถึงได้ตีวอร์เดนแค่สองทีตายอ่ะ
อุ้ยอ้อมทำอะไรอ่ะเดี๋ยวอย่าทำอย่างนั้น
มาทดสอบไงล่ะว่าถ้าเป็นโหมด
โอ้โห
Survivor มันจะกินพี่เคนถึงหรือเปล่า
โอ้ยดูดิมันพยายามคว้าไปกันใหญ่เลยจะถึงแล้วเอ้ยดูแขนมันดิ
<laughs> เอ้ยไม่ถึงหรอกนะ
โอ้ยนิดเดียวเองนะเขาไปหน่อยเขาไปหน่อย
มาแล้วมาแล้วทางนี้ทางนี้
โอ้ยอย่าตามมาโอ้ยอย่าตามพี่เคนมาโอ้โหทางไหนมันก็ตามไปหมดเลยอ่ะแล้วพี่เคนจะไปยังไงเนี่ยช่วยพี่เคนด้วย
<laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็รีวิว spawn ของเจ้าเพื่อนหลากสี Rainbow Friends ในเวอร์ชัน Glitch ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องขอไปพักก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย